การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนกลุ่มที่จำเป็นนะคะ ต้องได้รับการฉีดได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ กลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังนะคะ ได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเรื้อรังระยะ ห้า ขึ้นไป โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งที่อยู่ระหว่างเคมีบำบัด รังสีบำบัด และภูมิคุ้มกันบำบัด โรคเบาหวาน และโรคอ้วนที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไป หรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เรียกว่ากลุ่มเสี่ยง หกศูนย์เจ็ด สำหรับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด นั้นนะคะ เพิ่มเติมก็คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ตั้งแต่ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ จึงเรียกว่ากลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด นั่นเองค่ะ โดยกลุ่มทั้งหมดเหล่านี้นะคะ คือกลุ่มเปราะบางที่ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเร็วค่ะ เพื่อลดอัตราการป่วยหนักและเสียชีวิตนะคะ ดังนั้นนะคะใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้นะคะ ต้องรีบเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุดค่ะ